จุดอ่อน จุดแข็งของมนุษย์ จากเดล คาร์เนกี EP 9 8. สูตรมหัศจรรย์ ถ้าผมยืนอยู่ในตำแหน่งของเขา ผมจะรู้สึกอย่างไร และผมจะทำอย่างไรต่อไป หลังจากที่ผมคิดแบบนั้น ผมก็ไม่ได้มีเวลามากมายที่จะมารู้สึกรำคาญ เมื่อรู้ว่าเหตุผลคืออะไร เหตุผลที่ได้ก็จะไม่มีเหตุผลทำให้เราเกลียดมันขนาดนั้น แล้วคุณก็จะสามารถพัฒนาทักษะการเข้าสังคมของคุณได้อีกด้วย ถ้าคุณจะจำเอาไว้เสมอว่า บางทีพวกเขาก็อาจจะทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ได้ ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ยอมรับความผิดพลาดของพวกเขาเอง คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดสินพวกเขาเช่นกัน ถ้าคุณต่อว่าพวกเขา มันจะเป็นการกระทำที่โง่มาก คนฉลาดเขาจะไม่ทำแบบนั้น คุณจะต้องพยายามทำความเข้าใจพวกเขา การที่เขาเลือกทางนี้ เขาก็มีเหตุผลของเขา ถ้าเกิดว่าพวกเรารู้ว่าเหตุผลที่ซ่อนอยู่คืออะไร คุณก็จะรู้จักคนคนนั้นมากยิ่งขึ้น พยายามคิดแทนคนอื่น ถามตัวคุณเองว่า ถ้าเกิดว่าฉันต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้น ฉันจะรู้สึกอย่างไร แล้วฉันจะทำอะไรต่อไป ถ้าคุณคิดแบบนั้นได้ คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาในการคาดเดา คุณจะรู้ถึงสาเหตุแล้วคุณก็จะไม่เสียใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และคุณยังได้พัฒนาทักษะการเข้าสังคมของตัวเองอีกด้วย คุณกู๊ดดี้เขียนในหนังสือของเขา ทำอย่างไรให้คนกลายเป็นทองคำว่า หยุดนิ่งสัก1 นาที ลองเปรียบเทียบดูว่าคุณให้ความใส่ใจกับสิ่งสิ่งหนึ่ง และทัศนคติของคุณมากแค่ไหน แล้วคุณก็จะค้นพบว่าคนทุกคนก็เหมือนกัน แล้วคุณก็จะได้เป็นเหมือนกับลินคอล์นและโรสเวลล์ คุณจะค้นพบความจริงที่ว่า ถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องมีจิตใจที่มีเมตตา เห็นอกเห็นใจคนอื่น หลายปีที่ผ่านมานี้ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดิน หรือไม่ก็ขี่ม้าที่สวนข้างๆบ้านของผม ผมชอบต้นไม้และชอบปลูกต้นไม้ เวลาที่ผมเห็นใครทำให้ต้นไม้ไฟไหม้ ผมจะรู้สึกแย่มาก ไฟไหม้ไม่ได้เกิดขึ้นจากพวกคนที่ชอบสูบบุหรี่ แต่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากพวกเด็กๆที่มาตั้งแคมป์และไม่ช่วยกันดูแล บางครั้งก็ต้องเรียกให้พนักงานดับเพลิงเข้ามาช่วย ที่จริงมีป้ายบอกที่สวนว่า ถ้าใครทำให้เกิดไฟไหม้จะถูกปรับหรือไม่ก็ถูกจำคุก แต่ว่าป้ายก็อยู่ในตำแหน่งที่มองไม่ค่อยเห็น เลยไม่ค่อยมีคนสนใจ คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบส่วนนี้ก็เป็นตำรวจที่ขี่ม้าไปมา เขาไม่ได้ให้ความรับผิดชอบกับงานของเขา แล้วที่สวนก็เกิดไฟไหม้อยู่บ่อยครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมรีบไปรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกว่าเกิดไฟไหม้ในสวน ผมบอกให้เขาเรียกพนักงานดับเพลิง แต่ว่าเขาไม่สนใจ เขาบอกกับผมว่า ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ มันไม่ใช่ธุระของเขา หลังจากนั้นเวลาที่ผมไปขี่ม้าในสวน ก็จะช่วยดูแลสวนเหมือนกับว่ามันเป็นหน้าที่ของผม ตอนแรกๆที่ผมเห็นเด็กมาตั้งแคมป์ในสวน ผมจะต่อต้านพวกเขาและจะห้ามพวกเขา ผมไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเด็กๆ นั่นเป็นวิธีที่ไม่ฉลาด ผมเคร่งเครียดกับพวกเขามากจนเกินไป และต้องการให้พวกเขาดับไฟ หรือไม่ก็ขู่พวกเขาว่าถ้าเกิดไฟไหม้จะต้องถูกจำคุก ที่ผมทำอย่างนั้นไปทั้งหมดเป็นเพราะผมอารมณ์ไม่ดี และก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกของพวกเขาในตอนนั้นเลย แล้วเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นพวกเด็กๆก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรผม แต่ผมรู้ว่าพวกเขาโกรธ ตอนที่ผมเดินออกมา พวกเขาก็เริ่มจุดไฟใหม่ และพยายามทำให้ไฟไหม้ป่าด้วย หลายปีต่อมาผมรู้แล้วว่าวิธีของผมมันใช้ไม่ได้ผล ผมเลยเรียนรู้วิธีใหม่ ผมพยายามที่จะคิดว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร และหาวิธีแก้ปัญหา และผมก็เลิกที่จะออกคำสั่งกับพวกเขา เวลาที่ผมเห็นพวกเขา ผมจะพูดว่า สวัสดีเด็กๆ มาเที่ยวสนุกกันไหม เตรียมอะไรมาตั้งแคมป์กันบ้าง ตอนที่อายุเท่าพวกหนู ฉันก็ชอบมาตั้งแคมป์เหมือนกัน แต่พวกหนูจะต้องระวังหน่อยนะ ก่อไฟในสวนมันอันตราย ฉันรู้ว่าหนูเป็นเด็กดี หนูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก เด็กๆคนอื่นอาจจะไม่ดีเหมือนกับหนูเลย และอย่าลืมดับไฟก่อนที่จะกลับบ้านนะ เพราะว่ามีใบไม้แห้งๆอยู่เยอะ เราจะต้องระมัดระวัง ฉันไม่อยากให้หนูไม่มีความสุข ฉันอยากให้พวกหนูทุกคนเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะกลับบ้านก็อย่าลืมเอาทรายโรยไปที่กองไฟด้วยล่ะ จะได้ไม่เป็นอันตราย ดีไหม โอเค ขอบคุณมากสำหรับการให้ความร่วมมือ ขอให้สนุกนะ วิธีนี้ใช้ได้ผล และเด็กๆก็ชอบคุยกับผมมากขึ้น ไม่ต่อต้านและไม่บ่นไม่พอใจอีกต่อไป เพราะว่าผมไม่ได้บังคับให้พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากทำ ผมรักษาหน้าพวกเขา ทุกคนพึงพอใจ เพราะว่าผมคิดถึงจิตใจพวกเขา เวลาที่คุณอยากจะขอให้ใครทำอะไรให้ คุณควรที่จะหลับตาและคิดว่าถ้าคุณเป็นเขา คุณจะรู้สึกอย่างไร แล้วถามตัวเองว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาทำตัวแบบนั้น ใช่แล้ว มันอาจจะทำให้คุณเสียเวลา แต่ว่ามันจะทำให้คุณสร้างมิตรภาพที่ดีมากขึ้น ทะเลาะกับคนอื่นน้อยลง และก็ไม่ต้องเจอกับบรรยากาศที่อึดอัด เดวิดจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาพูดว่า ก่อนที่คุณจะพบกับใครสักคน ผมขอแนะนำให้ใช้เวลา2 ชั่วโมงอยู่หน้าออฟฟิศของเขา คิดว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรกับปฏิกิริยาตอนพบกันครั้งแรกของคนคนนั้น แล้วค่อยเข้าไป หลังจากที่คุณได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป ดังนั้นกฎข้อที่ 8 วิธีการทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณ คือ คุณจะต้องคิดว่าถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของคนคนนั้น คุณจะรู้สึกอย่างไร 9. ทุกคนต่างชอบการมีภาพพจน์ที่ดี ทุกคนรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะหลงอยู่ในจินตนาการที่สวยงามของตัวเอง พวกเขาจะเลือกฟังสิ่งที่พวกเขาอยากรับฟัง ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้ว เวลาที่คุณจะต้องไปโน้มน้าวใครสักคน คุณจะต้องรู้ว่าพวกเขามีความชอบในเรื่องอะไรบ้าง บ้านเกิดของผมเป็นเมืองเล็กๆในมิสซูรี เป็นอีกเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองคาเม เป็นบ้านเกิดของคริสเจมส์ หัวหน้าแก๊งมาเฟีย ผมเคยไปเยี่ยมพวกเขาที่นั่น และปัจจุบันลูกชายของเขาก็ยังอาศัยอยู่ที่นั่น ภรรยาของเขาบอกกับผมว่า คริสปล้นธนาคารและขบวนรถไฟ และนำเงินที่ขโมยมาได้ให้กับเพื่อนบ้านที่ยากจนเพื่อช่วยให้พวกเขาซื้อที่ดินกลับคืนมา ในความคิดของคริส เขาอาจคิดว่านี่คือสิ่งที่ฮีโร่ควรจะทำเพื่อช่วยคนยากจน แต่ที่จริงแล้วทุกคนที่คุณพบ หรือคนที่คุณมองเห็นในกระจกบ่อยที่สุด มักชอบประเมินคุณค่าของตัวเองดีเกินไป นายธนาคารมอร์แกน เขียนในบทความของเขาว่า เวลาคนที่ทำอะไรบางอย่าง มันมีด้วยกันอยู่2เหตุผล เหตุผลที่1ทำเพื่อตัวเอง เหตุผลที่2ทำเพื่อให้ตัวเองดูดี ทุกคนก็รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะหลงอยู่ในจินตนาการที่สวยงามของตัวเอง พวกเขาจะเลือกฟังสิ่งที่พวกเขาอยากรับฟัง ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้ว เวลาที่คุณจะต้องไปโน้มน้าวใครสักคน คุณจะต้องรู้ว่าพวกเขามีความชอบในเรื่องอะไรบ้าง แล้ววิธีนี้ใช้ได้ผลกับการทำธุรกิจไหม ยกตัวอย่าง คุณไฟเออร์ทำงานที่บริษัทตัวแทนบ้านเช่า เขาเจอกับลูกค้าที่ไม่พอใจและอยากจะย้ายออก แต่ว่าสัญญายังคงเหลืออีก4 เดือน และค่าเช่าต่อเดือนมีมูลค่า 55 ดอลลาร์ แต่ลูกค้าอยากจะย้ายออกให้ได้ คุณไฟเออร์แบ่งปันเรื่องราวนี้กับเรา เขาบอกว่าตอนที่ลูกค้าอยากจะย้ายออกเป็นช่วงหน้าหนาว ถ้าเกิดว่าย้ายออกก่อนฤดูใบไม้ร่วง มันจะทำให้หาลูกค้ามาเช่าได้ยาก และดูเหมือนว่าผมจะต้องสูญเสียเงินถึง 220 ดอลลาร์ ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ผมคงจะเอาสัญญาไปให้ลูกค้าดู และบอกกับเขาว่าต้องจ่ายค่าเช่าที่เหลือให้กับผม แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้ทำแบบนั้น ผมบอกกับเขาว่า ถ้าลูกค้าผมได้ยินมาว่าคุณอยากจะย้ายออก ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ผมทำธุรกิจนี้มาเป็นเวลานาน ผมรู้จักคนมากมาย ตอนที่คุณย้ายเข้ามา ผมรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ แล้วตอนนี้ผมก็ยังคงเชื่ออย่างนั้น ลูกค้าฟังผมอย่างตั้งใจ และผมก็พูดต่อ ผมอยากจะแนะนำให้คุณช่วยพิจารณาอีกหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณยังจะอยากจะย้ายออกเดือนหน้า ผมก็จะยอมรับคำขอของคุณ และผมก็ยังคงยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมเอง แต่ว่าผมมีความมั่นใจในตัวคุณว่า คุณจะรักษาสัญญาและอยู่จนครบกำหนดของสัญญา แล้วเป็นไปอย่างที่ผมคาด ลูกค้ามาจ่ายค่าเช่าตรงเวลา และบอกว่าครอบครัวของเขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ พวกเขาคิดว่าควรจะทำตามที่ให้สัญญาไว้กับผม คุณนอร์วิชเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่พอใจเช่นกัน แต่เขาไม่ได้พูดตามความจริง เขาใช้อีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นว่าหนังสือพิมพ์โพสต์รูปภาพของเขาที่เขาไม่ชอบ เขาเลยเขียนข้อความไปถึงบก.ข่าวว่า แม่ของผมไม่เคยเผยแพร่รูปภาพ ช่วยเลิกใช้รูปภาพพวกนั้นด้วย เพราะว่าทุกคนให้ความเคารพแม่ของเขา ดังนั้นเขารู้ว่าถ้าเขาพูดแบบนี้บก.ก็จะยอมรับคำขอของเขา ตอนที่จอห์น ร็อกเกอร์เฟลเลอร์ต้องการให้พวกนักข่าวหยุดถ่ายรูปลูกของเขา เขาไม่ได้แสดงการต่อต้านอะไร แต่เขาพูดว่า ผมเชื่อว่าพวกคุณก็เป็นพ่อแม่เหมือนกัน คุณควรที่จะรู้ว่าลูกๆของคุณยังเด็ก คงไม่ได้เป็นการดีที่พวกเขาเติบโตขึ้นมา โดยมีรูปภาพของพวกเขาอยู่บนหนังสือพิมพ์ เพราะว่าเขารู้ว่าทุกคนก็ต้องการที่จะปกป้องลูกของตัวเองไม่ให้ต้องเจ็บปวด คอดิสเกิดมาจากครอบครัวยากจน ตอนหลังเขาก็ได้มาเป็นผู้อำนวยการของข่าววันเสาร์และนิตยสารผู้หญิง ในช่วงแรกๆ เขาอยากจะจ้างนักเขียนที่มีชื่อเสียงมาเขียนให้กับนิตยสารของเขา แต่เพราะว่าเขาไม่สามารถจ่ายค่าจ้างให้กับนักเขียนชื่อดังเหล่านั้นได้ เพื่อที่จะได้บทความที่มีคุณภาพ เขาจึงพยายามที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนเหล่านั้น ยกตัวอย่าง เขาพยายามชวนนักเขียนชื่อดังอย่างคุณออคอตมาเขียนบทความให้กับเขา เขาใช้วิธีพิเศษในการสร้างความประทับใจให้กับคุณออคอต เขาเซ็นเช็ค $100 ในชื่อของคุณออคอตและนำไปบริจาคให้กับการกุศล บางคนอาจจะสงสัยว่า วิธีการแบบนี้คงจะใช้ได้ผลกับร็อกเกอร์เฟลเลอร์หรือนักเขียนที่มีอารมณ์อ่อนไหว มันใช้ไม่ได้ผลกับทุกๆคนหรอก ถูกต้อง มันไม่ได้มีวิธีเดียวในการแก้ปัญหาทุกปัญหา ถ้าคุณพึงพอใจกับความเป็นคุณในทุกวันนี้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าเกิดว่าไม่ มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะลองใช้วิธีที่แตกต่าง ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณ และทำตามที่คุณต้องการ กฎข้อที่ 9 คือ ทำให้พวกเขารู้สึกดีกับคุณ และอยากที่จะทำสิ่งต่างๆให้คุณ 10. เวลาที่คุณคิดอะไรไม่ออกให้ลองทำสิ่งนี้ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน วิธีที่ดีที่สุดคือ ดึงเอาใจที่รักการแข่งขันของตัวเองออกมา ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณแข่งขันกันเพื่อเงิน แต่หมายถึงแข่งขันกันเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น คุณสเวเบิร์กจ้างผู้จัดการคนหนึ่งให้มาทำงานที่โรงงานของเขา แต่คนงานของเขาไม่เคยทำงานเสร็จตรงตามเวลา คุณสเวเบิร์กจึงถามว่า มีเหตุผลอะไร ทำไมคนงานถึงทำงานไม่เสร็จ เพราะว่าดูจากความสามารถของคุณแล้ว คุณน่าจะทำให้พวกเขาทำงานได้เสร็จตรงตามเวลา ผู้จัดการตอบ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ลองใช้มาหลายวิธีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจหรือการทำโทษ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำให้เร็วขึ้นได้ ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนกะ คุณสเวเบิร์กบอกกับผู้จัดการว่า ส่งปากกามาให้ผม แล้วเขาก็หันไปถามคนงานที่อยู่ใกล้ๆว่า คุณสามารถทำงานได้กี่ชิ้นต่อวัน คนงานคนนั้นตอบว่า 6 ชิ้น แล้วคุณสเวเบิร์กก็ไม่ได้พูดอะไรอีก แล้วเขาก็เขียนเลข 6 ลงที่พื้น แล้วก็ออกไปจากโรงงาน เมื่อคนงานกะกลางคืนเข้ามาเห็นเลข 6 ที่อยู่บนพื้นก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนงานอีกคนก็เลยบอกว่า นายจ้างที่มาที่โรงงาน เขาถามว่าฉันทำงานได้กี่ชิ้นต่อวัน แล้วเขาก็เขียนลงบนพื้น เช้าวันต่อมาคุณสเวเบิร์กมาที่โรงงานอีกครั้ง แล้วเห็นตัวเลขบนพื้นเปลี่ยนเป็นเลข 7 เมื่อคนงานกะกลางวันรู้ว่า คนงานกะกลางคืนทำงานได้เยอะกว่า ก็เลยพยายามทำงานให้หนักขึ้น พอหมดเวลาทำงาน เขาก็เปลี่ยนเป็นเลข 10 ก็เลยทำให้โรงงานมีผลผลิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ภายในเวลาไม่นาน โรงงานที่มีประสิทธิภาพต่ำ ก็กลายเป็นโรงงานที่ดีขึ้น และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น วิธีนี้เป็นวิธีที่เข้าใจไม่ยาก อย่างที่คุณสเวเบิร์กบอก ถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ คุณจะต้องทำให้คนงานของคุณมีความหลงใหลในการทำงาน ทำให้พวกเขาอยากที่จะแข่งขัน ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้คนงานของคุณมีความหลงใหลในการทำงาน กฎข้อที่ 10 คือ สร้างความท้าทายให้กับพวกเขา ดึงความรักในการแข่งขันของพวกเขากลับมา บทเรียนที่ 4 7 วิธีที่จะทำให้คนอื่นรับฟังคุณ 1. เวลาที่คุณจำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นี่คือวิธีเริ่มต้น คุณแมคคินลีย์รู้สึกว่าบทสุนทรพจน์ที่ผู้ช่วยเตรียมให้กับเขาเป็นบทสุนทรพจน์ที่ดีแต่ว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับเวลานี้ และอาจจะโดนคนอื่นต่อต้านได้ คุณแมคคินลีย์ไม่อยากต่อว่าเขาตรงๆแต่จำเป็นที่จะต้องเตือนเขา จึงตัดสินใจทำเหมือนกับช่างตัดผมที่จะทาน้ำสบู่ฟองนุ่มลงไปที่ผิวก่อนที่จะโกนเครา ประธานาธิบดีคูลิดบอกกับเลขาของเขาว่าวันนี้คุณดูสวยจังอย่างกับสาวน้อยวัยรุ่นแน่ น่าประหลาดใจมากที่คำพูดนี้ออกมาจากคุณคูลิดเพราะปกติทุกวันเขาจะเป็นคนเงียบๆคำพูดของเขาทำให้เลขาเขินอายและประธานาธิบดีก็พูดต่อว่าไม่ต้องเขินหรอกผมแค่ไม่อยากให้คุณตกใจเกินไปกับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดกับคุณหลังจากนี้ ผมอยากจะบอกกับคุณว่าผมอยากให้คุณตั้งใจทำเอกสารและระวังเรื่องการใส่เครื่องหมายวรรคตอนด้วยในครั้งต่อไป เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการชื่นชมคนอื่นก่อนที่จะพูดถึงข้อผิดพลาดของเขาเป็นสิ่งที่ดี การที่เราได้ยินสิ่งดีๆก่อนที่จะรู้ถึงข้อผิดพลาดของคุณเองมันจะทำให้คุณรู้สึกดีกว่า ช่างตัดผมจะทาน้ำสบู่ฟองนุ่มๆลงบนใบหน้าของคุณก่อนที่เขาจะทำการโกนเครา ประธานาธิบดีแมคคินลีย์ก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ในการหาเสียงเลือกตั้งในช่วงปี 1896 ในช่วงเวลานั้นมีคนสำคัญคนหนึ่งเขียนบทสุนทรพจน์ให้กับประธานาธิบดีแมคคินลีย์เพื่อพูดในการหาเสียงเลือกตั้ง เขาอ่านบทสุนทรพจน์ให้กับประธานาธิบดีฟังก่อน และเขารู้สึกภูมิใจกับมันมาก ประธานาธิบดีแมคคินลีย์รู้สึกว่ามันก็เป็นบทสุนทรพจน์ที่ดีแต่ว่ามันยังไม่เหมาะสมที่จะพูดในเวลานี้เพราะมันอาจจะโดนคนอื่นต่อต้าน ประธานาธิบดีไม่ได้อยากต่อว่าเขาตรงๆแต่ก็จำเป็นที่จะต้องตักเตือนเขา ประธานาธิบดีจึงตัดสินใจใช้วิธีเดียวกับช่างตัดผม คือทาน้ำสบู่ลงบนผิวก่อนที่จะโกนเครา แมคคินลีย์พูดว่าเพื่อนรัก บทสุนทรพจน์นี้เป็นที่น่าประทับใจมากและผมก็มั่นใจในตัวคุณเสมอมาแต่ขอพูดตามจริงว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมที่จะพูดในเวลานี้จากมุมมองของคุณคุณอาจจะคิดว่าบทสุนทรพจน์ของคุณดีพอแล้วแต่สำหรับการหาเสียงเลือกตั้งของเราเราไม่ควรจะทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีคุณช่วยเขียนให้ผมใหม่จะได้ไหมและนำมาให้ผมตรวจดูอีกครั้ง ผู้ช่วยคนนั้นจึงเขียนบทสุนทรพจน์มาใหม่ และคราวนี้บทสุนทรพจน์ของเขาทำให้แมคคินลีย์ชนะการเลือกตั้ง ในปี 1863 เกิดเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดในสงครามกลางเมืองที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลานั้นลินคอล์นได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ในตอนนั้นกองทัพของลินคอล์นสูญเสียพลทหารเป็นจำนวนมาก ทุกคนในอเมริกาต่างหวาดกลัว มีพลทหารมากมายที่หลบหนีออกจากสงคราม และมีประชาชนบางกลุ่มต้องการให้ลินคอล์นออกจากตำแหน่ง ลินคอล์นพูดว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้มันมาถึงจุดจบแล้ว แม้แต่พระเจ้าก็ยังไม่เข้าข้างเรา เราสิ้นหวัง และในตอนนั้นลินคอล์นก็เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมา ผมอยากจะบอกคุณว่าสงครามกลางเมืองมีความเกี่ยวข้องกับแม่ทัพ และในตอนนี้ลินคอล์นใช้วิธีไหนในการเปลี่ยนตัวแม่ทัพ นี่อาจจะเป็นจดหมายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากที่สุดฉบับหนึ่งที่ลินคอล์นเคยเขียนมา แต่คุณจะสังเกตได้ว่าก่อนที่เขาจะพูดถึงข้อผิดพลาดของแม่ทัพ เขาจะชื่นชมก่อน นี่คือจดหมายของลินคอล์นที่เขียนถึงแม่ทัพฮอก ผมมีเหตุผลที่แต่งตั้งให้คุณเป็นแม่ทัพของผม แต่ผมก็อยากให้คุณเข้าใจว่าบางครั้งผมก็ไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำ แต่สำหรับผม คุณก็เป็นแม่ทัพที่ดีมาก ผมจึงไว้ใจคุณเสมอมา ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะเอาการเมืองและการทหารมารวมกัน คุณไม่ได้ผิด คุณแค่มีความมั่นใจและนี่เป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งความทะเยอทะยานของคุณก็ทำให้คุณต้องเจ็บ ผมจำเป็นจะต้องบอกคุณถึงข้อผิดพลาดที่คุณทำ ตอนที่แม่ทัพลอนนำกองทัพ คุณมีความทะเยอทะยานมากเกินไป และเอาแต่ขัดขวางเขาหลายครั้ง นี่เป็นการกระทำที่แย่ต่อประเทศชาติของเรา และเพื่อนๆในกองทัพของคุณ จากที่ผมได้ยินมา คุณพูดว่ากองทัพรัฐบาลของเราต้องการคนบงการ ที่จริงแล้วผมก็ให้อำนาจในกองทหารกับคุณทั้งหมด ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้บงการที่มีอำนาจสูงสุด คุณจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อเราชนะในสงครามแล้ว แต่ตอนนี้เราจะต้องเอาชนะสงครามให้ได้ก่อน รัฐบาลและแม่ทัพท่านอื่นๆ จะให้การสนับสนุนคุณอยู่ตลอด ผมเกรงว่าคุณจะไม่ไว้ใจผม แต่ผมจะพยายามช่วยคุณอย่างเต็มที่ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในกองทัพของเราบ่อยๆ ผมคิดว่าแม้จะเป็นนโปเลียนก็ไม่สามารถเอาชนะสงครามได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำอะไรที่มากจนเกินไป เราไม่ควรเร่งรีบ และพยายามทำเป็นขั้นตอนอย่างเป็นสเต็ปเพื่อชัยชนะ คุณไม่ใช่คูลิด ไม่ใช่แมคคินลีย์หรือลินคอล์น วิธีนี้จะช่วยคุณได้ไหม ยกตัวอย่าง มีนักเรียนคนหนึ่งของผมชื่อว่าคุณแคป เขาก็เป็นคนทั่วไปเหมือนกับพวกคุณ และนี่คือเรื่องราวของเขา บริษัทของเขากำลังก่อสร้างตึก และเขาก็กำหนดเวลาทุกอย่างเอาไว้แล้ว ทุกอย่างจะต้องเสร็จตามตารางเวลาที่กำหนด และทุกอย่างก็เกือบจะเสร็จเรียบร้อย แต่แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ซัพพลายเออร์ของพวกเขาบอกว่าไม่สามารถส่งสินค้าได้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก ถ้าไม่สามารถทำงานได้เสร็จตามสัญญา การโทรศัพท์ไปต่อว่าก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ดังนั้นคุณแคปจึงเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อเจรจากับซัพพลายเออร์ ตอนที่คุณแคปเดินไปหาผู้จัดการ เขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่านามสกุลของคุณพิเศษมากในเมืองบรุกลิน เมื่อผู้จัดการได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกประหลาดใจและพูดว่า จริงเหรอ ผมไม่รู้หรอก แล้วคุณแคปก็พูดต่อว่า ตอนที่ผมลงมาจากรถไฟ ผมก็พยายามหาชื่อของคุณในสมุดโทรศัพท์ และผมก็เห็นมีแต่คุณเท่านั้นที่มีนามสกุลพิเศษแบบนี้ ผู้จัดการพูดว่า ผมไม่ได้สังเกตเลย แล้วเขาก็ไปเช็คดูในสมุดโทรศัพท์ จริงด้วย แล้วผู้จัดการก็พูดต่อว่า ใช่ นามสกุลของผมพิเศษมาก บรรพบุรุษของผมย้ายมาที่นี่เมื่อ200 ปีที่แล้ว พวกเขาเคยอาศัยอยู่ที่ฮอลแลนด์ แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องของครอบครัวเขาให้ฟัง หลังจากที่คุยกันเสร็จ คุณแคปก็ชื่นชมโรงงานของเขา และบอกว่าโรงงานของเขาเป็นโรงงานที่ดีที่สุด ผู้จัดการพูดว่า สำหรับโรงงานนี้ ผมใช้เวลาทั้งชีวิตของผมทุ่มเทให้กับมัน ผมภูมิใจกับมันมาก คุณอยากจะไปเที่ยวชมไหม ขณะที่เดินเยี่ยมชมโรงงาน คุณแคปก็ชื่นชมระบบการทำงานและเปรียบเทียบโรงงานของเขากับโรงงานอื่นๆ บอกว่าโรงงานของเขามีเครื่องจักรที่ดี และผู้จัดการก็โชว์ให้คุณแคปดูว่า เครื่องจักรที่เขาออกแบบประดิษฐ์ขึ้นมาใช้งานอย่างไร และเขาทั้งคู่ก็ได้ใช้เวลาด้วยกัน รับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน คุณสังเกตได้ไหมว่า คุณแคปยังไม่ได้พูดถึงว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ หลังจากที่เขากินอาหารกลางวันด้วยกันเสร็จ ผู้จัดการก็พูดว่า ผมรู้ว่าทำไมคุณมาหาผมที่นี่ แต่ผมรู้สึกแปลกใจที่เราได้มีเวลาดีๆด้วยกันขนาดนี้ เขายิ้มและพูดต่อว่า ผมให้สัญญากับคุณว่าจะส่งของให้คุณตรงตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก หลังจากที่คุณกลับไปถึงฟิลาเดลเฟีย ผมจะพยายามให้ดีที่สุด เพื่อทำทุกอย่างให้ตรงตามตารางกำหนดเวลา คุณแคปได้สิ่งที่เขาต้องการโดยไม่ต้องร้องขอ หรือว่าทะเลาะกับผู้จัดการ แล้วสินค้าทุกอย่างส่งตรงเวลา และงานของเขาก็เสร็จตรงเวลาด้วย คุณลองคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าตอนนั้นคุณแคปไปทะเลาะกับผู้จัดการ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนความคิดของใคร และไม่ทำให้เขาเสียความรู้สึก กฎข้อที่1คือ ชื่นชมพวกเขาก่อนอย่างจริงใจ 2. วิจารณ์คนอื่นแบบไหนที่จะไม่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจคุณ เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ